ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 นะครับ ของชุดนี้ก็น่าจะ cover ครับ ก็หลังจากคลิปที่ 1 ก็คอนเซปต์ภาพรวมในการออกออเดอร์นะครับยันกันอยู่ถูกฝั่งก็คือ ใช้ MAC เป็นแนวทางนะครับ อยู่ข้างล่างเราเล่น buy ขึ้นไป อยู่ข้างบนเล่น sell ลงมา แล้วก็มีข้างบนเป็นเส้น 34 นะครับ สีเขียวนี่ 144 กับ 169 นะครับ ก็เป็นตัวกำหนดทิศทางนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านและเป็นเทรนนะครับ ทีนี้คลิปนี้ก็จะมาต่อนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับ MAC กับ oscillator นะครับ ที่ว่าเวลาวิ่งขึ้นไม่ขึ้นวิ่งลงไม่ลงหรือยังไงนะครับ เราก็ Sto เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่คล้ายกัน อยู่ที่เราได้สังเกตมันไหมนะครับ จากจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ high อยู่ที่นี่นะครับตำแหน่งนี้ขยายมานิดนึงนี่นะครับ high พอเราเอาเมาส์ไปทาบที่ตำแหน่ง high ใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าแต่ละตัวแต่ละตัวทำงานยังไง ตรงนี้ Sto เนี่ยมันมา high ที่นี่แล้วก็ไหลลงเห็นไหมมันเริ่มลดลงละงั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าจะไปก็คงไปได้ไม่มากแล้วนะครับ ตรงนี้มันเริ่มเดินทางลงโซนนี้เห็นไหมครับโซนนี้ ตรงนี้เนี่ย RSI New CCI นะครับ เส้นสีชมพูวิ่งลงมาแล้วนะครับ วิ่งลงมาก่อนด้วย โดยที่ราคาเนี่ยยังสวิงข้างบนยังไม่ยอมลงอยู่ถ่วงเวลาอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับ พอสุดท้ายแท่งนี้วิ่งขึ้นไป CCI ก็วิ่งกลับขึ้นไปเหมือนกัน อยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยในตำแหน่งที่ตรงนี้ทำไฮไปดีนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยระหว่างนี้เห็นไหมครับ Sto ก็ยังไหลลงต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการย้อนกลับอะไร มีลงมาตรงนี้แล้วก็พักแท่งเส้นสีเขียวของมันนะครับ พักตัดเส้นเฉลี่ยสีแดงขึ้นไปได้นิดนึงนี่ก็ไหลลงมาเลย ราคาข้างบนวิ่งลงมา Sto ก็วิ่งจากข้างบนนะครับ ลงมาอยู่ข้างล่าง นอนอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็ลงมาพักอยู่นี่พอดีนะครับ ตัด ทีนี้ตรงนี้ดูนะครับ จากจุดนี้ข้างบนนะครับ ราคาอยู่แถวนี้นะ1912 CCI วิ่งขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับ ระหว่างที่วิ่งลงมาช่วงตรงนี้เนี่ย CCI เริ่มวิ่งสวนทางขึ้นไปแล้ว งั้นเราต้องเตรียมตัวได้เลยว่า หลังจากเห็นตัว V เนี่ย หัวแหลมหรือตัว V ข้างล่างตรงนี้นะ ตรงนี้ตัว V ข้างล่างใช่ไหม มันวิ่งลงมา แล้วมันสวนขึ้นไปแล้ว แสดงว่าสภาพคล่องตลาดเริ่มกลับเข้ามานะครับ เริ่มมีการกลับเข้ามาแล้ว ตรงเนี้ยทิศทางเดิมที่มันวิ่งลงมาอยู่ มันก็จะชะลอตัวแล้ว ก็จะโดนเบรกเหมือนมีแรงครับกลับเข้ามา แต่จะมากพอให้เปลี่ยนทิศทางที่จากแนวโน้มลงเป็นแนวโน้มขึ้นไหม อันนั้นเราก็ต้องติดตามตลาดนะครับ สมมติถ้าจากจุดนี้ไปเรายังไม่เห็น แต่เราใช้หลักการที่ได้ที่อธิบายมาในบทที่ 1 ที่ 2 นะครับ นี่คลิปที่ 3 จากจุดนี้เห็นไหมครับ วิ่งลงมาก็ได้ถือว่าได้ระยะนะครับ งั้นเราจะเทียบว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเทียบกับตัวก่อนหน้านะครับเพราะตัวฐานทางนี้ยังไม่มีการเหตุการณ์เกิดขึ้น พอจากนี้วิ่งขึ้นไปเนี่ยวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเห็นไหมครับขึ้นมาอยู่ในแนวนี้ทั้ง CCI ทั้ง Sto นะครับวิ่งตามกันขึ้นมา ราคาเป็นไงบ้างครับ จากที่ CCI และ Sto Low อยู่ข้างล่างสุด ราคาแทบกระดิกขึ้นมาน้อยมากแม้เราบายตรงนี้เราก็ยังไม่ทันได้กำไรเลยนะครับตรงนี้เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหมครับว่าวิ่งขึ้นมาเนี่ยราคาไม่กระดิกเลย พอได้ที่มันปั๊บ ดิ่งเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ เริ่มไหลลงแล้วนะครับแต่ราคาตรงนี้ยังลงช้าอยู่ขึ้นไม่ขึ้นลงไม่ลงอยู่เห็นไหมขยับนิดนึง ปาบมาตรงนี้นะครับ CCI วิ่งกลับขึ้นไปอีก CCI เริ่มกลับตัวลงมาแล้วถ้าพอไปเหตุการณ์จริงคุณจะเห็นก่อนนะครับไอ้นี้มันจบผ่านไปแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรวิ่งก่อนวิ่งหลังแต่พอไปใช้งานจริงคุณลองไปดูเลยครับ ก่อนใช้จริงเล่นจริง สังเกตทิศทางการวิ่งตามทฤษฎีที่บอกไปตามคำแนะนำที่บอกไปก่อนให้คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นด้วยกันจริง ให้ปรับทัศนคติก่อน indicator ที่ใช้เส้นที่ใช้ต่างๆตามหน้าจอผมเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆจะเทรดตามนี้ ปรับให้ทัศนคติมันไปเป็นแนวทางเดียวกันก่อนนะครับ ผมบอกว่าคุณจะต้องเห็นเส้นนี้วิ่งลงมาก่อน ใช่ไหมครับซึ่งก็คือตรงนี้วิ่งลงมาละ ตัวนี้ก็วิ่งลงเห็นไหมจากจุดนี้ตรงกลางวิ่งลงมาข้างล่างโอ้โหข้างบนระยะทาง วิ่งมาไกลมาก เห็นไหมครับมันเป็นทางลงชัดเจนเลย วิ่งลง ทีนี้เป็นไงครับตอนนี้จากโลข้างล่างวิ่งขึ้นไปสูงกว่าไอ้พวกนี้อีกเห็นไหมครับ แต่ราคาเป็นไงครับไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับมาได้แค่นี้เอง แม้ตรงนี้เนี่ยคนที่เล่นด้วยสโตเนี่ยตัดขึ้นซื้อตัดลงขายเนี่ย คุณว่าเขาจะได้กำไรไหมไม่ได้นะครับ มันตัดขึ้นซื้อตัดลงขายตามนั้นจริง แต่คุณต้องมาดูด้วยทิศทางมันคืออะไรฝั่งขาลงเพราะนะพอเป็นฝั่งขาลงเนี่ยตัดขึ้นเราไม่ซื้อหรอกครับมันไม่ได้ระยะเลยเราจะไปรอตัดลงอย่างเดียวไม่ว่าจะตัดลงตรงจุดไหนนะครับ เซลล์ได้หมดทุกจุดนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัวย่อยเห็นไหมครับในขณะนั้นที่พวกนี้มันยังไม่มีสัญญาณตรงนี้ยังเป็น วิ่งมาอยู่ในแดนลบอยู่เพราะฉะนั้นทิศทางก็ยังเป็นขาลงอยู่แล้วแน่นอนแต่คลื่นย่อยที่เราจะเข้าเพิ่มไปเนี่ย พวกนี้ครับมาเพิ่ม พวกนี้ครับเห็นไหมครับมันเริ่มไหลลงตรงนี้มันเริ่มไหลลงครับ มันสัมพันธ์กันตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มในการที่เราออกออเดอร์เพิ่มนะครับ ทีนี้พอเป็น sideway เนี่ยมันจะขึ้นไม่ขึ้นลงไม่ลงอย่างนี้เลยนะครับก็ลองไปดูเราก็ท่องดูอ้าวลงเป็นไงบ้างครับวิ่งลงมาข้างล่างอีกไม่ลงก็ลงอยู่แค่นั้น ขึ้นเป็นไงครับก็ไม่ขึ้นลงไม่ลงอยู่อย่างเงี้ยครับนี่คือ sideway พักออกไปเรื่อยๆเป็นลักษณะของคลื่น B เท่านั้นตัวเดียวเลยนะครับ ถ้าทฤษฎีคลื่นมีคลื่น1คลื่น3คลื่น5คลื่น A คลื่น C จะเป็นคลื่นที่วิ่งด้วยความแรงและความเร็วมีองศาชันๆนะครับใช้เวลาน้อย มีตัวเดียวที่วิ่งไปวิ่งมาวกไปวนมากวนประสาทเราได้เนี่ยคือคลื่น B แล้วคลื่น B จะเป็นตัวสำคัญที่สุดครับที่มันจะบอกว่าตัวต่อไปจะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนอยู่ที่หน้าตาของคลื่น B เลยว่าเก็บหุ้นหรือทิ้งหุ้น นะครับ อย่างตอนนี้ไม่มีการเก็บหุ้นเลยนะครับเก็บหุ้นคืออะไรก็เก็บกลับขึ้นไปเงี้ยไม่มีเลยแรงรับกลับเข้าไปไม่มีมีแต่ทิ้งทิ้งพยายามจะทิ้งนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มันไม่มีการ สะสมหุ้นเพื่อ จะ ปรับฐานแล้ววิ่งขึ้นไม่มีเลยเพราะนั้น ตัวนี้มันบอกได้เลยว่ามันจะต้องลงไปอีกไกลเลยใช่ไหมครับ นี่คือเรื่องของทฤษฎีคลื่นนะครับถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ก็ใช้ตรงนี้นะครับขึ้นไม่ขึ้นลงไม่ลงแล้วก็ท่องไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเล่นได้เมื่อไหร่ ลงได้ระยะโอเคทีนี้มันจะขึ้นไม่ได้ระยะตัวต่อไปเราเริ่มเข้าเลยครับเซลล์ นะครับ เรารอให้เกิดตัวแรกก่อนแล้วก็พักขึ้นมานะครับทุกครั้งเลยไม่ว่าจะกลับขึ้นหรือกลับลงเพราะเราจะไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงไหนไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้นะครับจะรู้ก็ต่อเมื่อคืออะไรมันเบรกแนวรับแนวต้านตรงนี้มันเบรกแล้วเห็นไหมครับเบรก indicator บอกแล้ววิ่งลงได้ระยะแล้วนะครับจากนี้ไปเราเป็นยังไงครับเรารอมันพัก ถ้าคุณต้องรอได้นะครับ มันลงเดี๋ยวมันก็ต้องมีกลับขึ้นใช่ไหมครับตรงนี้พอลงมาปั๊บ ตรงนี้คุณเห็นแล้วว่าลงได้ระยะ ต่อไปคุณรอให้มันขึ้นมาเลยครับ ตัดลงคราวต่อไปคุณเข้าได้เลย เห็นไหมครับตัดลงนี่เข้าเพิ่มไปได้เลยตัดลงเข้าเพิ่มเข้าเพิ่มแม้กระทั่งในขึ้นปรับ B เราก็ยังเล่นทิศทาง ฝั่งเดียวกันกับเทนนะครับเทนคือลง นี่ก็ดูเห็นไหมครับ ทีนี้ผมย่ออีก ถ้าเราได้ตั้งแต่ตรงโซนเนี้ยเนี่ยตัวนี้เริ่มตัดใช่ไหมเพราะตัวนี้จะเริ่มบอกแล้วเลือกทางแล้วตลาดเลือกทางแล้ว เราเริ่มเข้าเซลล์ตั้งแต่ตรงนี้1913ถือมาเลย ยังไม่มีอะไรข้ามไปยังไม่มีข้ามไปไม่มีข้ามไปแม้ก็เส้นเพิ่งอยู่ข้างล่างว้าวไปตรงนี้ลงมาอีกที่ทางยังลงอีกลงอยู่อีก มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณถืออยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ย19เมื่อกี้เนี่ยจุดนี้นะครับ โซนนี้ นี่มันเท่าไหร่แล้วกี่พันจุด เห็นไหมครับแค่เนี้ยทำแค่เนี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอ ตรงนี้มันจบที่ตรงนี้เห็นไหมครับความชัดเจนตรงนี้นี่วิ่งลงนะครับ CCI ไม่เห็นด้วยแล้ว มีสภาพคล่องกลับเข้ามางั้นเนี่ยทิศทางที่ลงตรงนี้ลงมาตรงนี้เนี่ยมันจะต้องชะลอตัวนะครับ การสวนทางกันแล้วเนี่ยมันมี2แบบที่เกิดขึ้น คือพักออกข้างชะลอตัวนะครับไม่ยอมเดินทางต่อจนกว่าจะ มีแรงกลับเข้ามาใหม่ หรือเปลี่ยนแนวโน้มจากที่ลงเป็นขึ้นขึ้นเป็นลงเลยนะครับตอนนี้เป็นแนวโน้มลงมาเรารอมันเปลี่ยนทิศทางเป็นแนวโน้มขึ้นเพราะนั้นตรงนี้เริ่มสัญญาณเข้ามาตรงนี้แล้วมันก็มี2อย่างตรงนี้ถ้าจะไม่เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นก็คือจะพักออกข้างนะครับพักมีพักขึ้น sideway up sideway ออกข้างกับ sideway down นะครับ แล้วแต่มันจะไปกฎของขึ้นสลับด้วยนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าตรงนี้ไม่พักก็จบแนวโน้มงั้น เราก็ไปดูสิครับว่าจะพักหรือจบแนวโน้มแน่นอนตรงนี้มันยังไม่ได้เป็นไดอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้าใช่ไหมครับมันควรจะมีเตี้ยๆกว่านี้อีก และถ้าจบมันจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับคือเวลามันจบเนี่ยมันจะไม่เป็นแท่งสั้นๆรออยู่แถวนี้ให้คุณได้มีโอกาส sell ตรง buy ตรงนี้หรอกครับ พอลงไปดีดปั๊บ มันจะดีดพรวดขึ้นมาเลยจากข้างล่างเนี่ยคุณจะไม่ได้ราคามันเลย มันจะหนีคุณขึ้นมาไกลเลยคุณก็แทบไม่อยากจะ buy แล้วไม่กล้า buy แล้วเพราะมันวิ่งมาไกล ที่จริงไม่ใช่ มันควรจะวิ่งขึ้นมาได้ระยะถูกไหม เสร็จลงไปไม่ได้ระยะจุดเนี้ยครั้งเนี้ยคุณต้องเข้าฝั่ง buy ก็คือคุณปล่อยมันขึ้นมาก่อนเลย เสร็จวิ่งลงมาย่อไม่ได้ระยะแล้วใช่ไหมครับ indicator ลงมาราคาไม่ลง เดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นคุณเข้าโซนนั้นนั่นคือจุดที่ปลอดภัยมาก ยิ่งลงมาใกล้ low ได้เท่าไหร่ยิ่งดีก็จุดจะเสียทรงขึ้นแล้วคุณก็เอาตำแหน่ง low เนี่ยเป็นจุด cut loss ก็ได้หรือ save port ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ใช้ cut loss เลย ผมก็จะใช้ทางอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้บริหาร balance เอาว่าผมสามารถออกไม้ได้เท่าไหร่ แล้วก็หารว่าจะใช้กี่ล็อต กี่ออเดอร์นะครับไม่ over lot และต้องมีทุนสำรองอยู่พร้อมที่จะเติมเข้าไปช่วยถ้าเราโดนลากหนักๆเราจะไม่ให้ทุนเราหายด้วยการทำให้พอร์ตแตกหรือ cut loss ครับ เราจะรักษามันไว้ยิ่งกว่าชีวิตเราเลยเพราะว่าถ้ามันแตกนั่นคือโอ้เรางานเข้าครับเราต้องหาทุนมาลงทุนใหม่ซึ่งมันไม่ได้ง่ายถ้าสำหรับคนที่ ทุนไม่ค่อยมีนะครับงั้นหลักการพวกนี้สำคัญสุดแต่ถ้าคุณทำได้ถูกต้องตามนี้มันจะเป็นช่องทาง เพิ่มรายได้ให้คุณแล้วก็สามารถสร้างชีวิตคุณได้อย่างยั่งยืนเลยแค่ใช้ให้มันถูกนะครับเข้าใจทฤษฎีพวกนี้นะครับไปนั่งดูมันย้อนหลังให้คุณเห็นจนกระทั่งมัน ทะลุแล้วอ๋อมันวิ่งอย่างนี้นี่เองอย่างนี้คุณถึงเริ่มเติมเงินเข้าเล่นนะครับแล้วก็ลอง test ก่อนด้วยพอร์ตน้อยๆเล็กๆไม่ต้องมากถ้า100เหรียญคุณรักษาได้ มีพันเหรียญหมื่นเหรียญคุณก็รักษาได้แต่ถ้า100เหรียญคุณรักษาไม่ได้เหมือนกันครับพอร์ตเท่าไหร่ก็รักษาไม่ได้เพราะว่าเป็นที่ทัศนคติคุณยังไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้นี่ Sto นะครับกับ CCI มันทำงานกันอย่างนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะวิ่งลงมาใหม่ทำ new low เป็น divergence กันด้วยเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปลงมาทำ new low พร้อม divergence ซึ่งผมรอตรงนั้นอยู่กำลังจะเข้า buy นะครับ ทีนี้ตรงนี้ ก็อย่างที่บอกไว้แล้วว่า ถ้า มันผิดปกติ volume มันผิดปกติราคามันจะไม่ไปไอ้ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าโหมด mean median เลยนะครับ volume ที่จะทำให้ ราคาเนี่ยรักษาทิศทางเดิมไว้ได้ก็คือ volume ที่มันพอดีเราก็มาหาตรงนี้นะครับว่า เราควรจะวางไว้ตรงไหน เราก็สังเกตยอดที่มันวิ่งขึ้นมาแล้วกลับอยู่ตรงกลางๆนะครับ หรือเป็นบาร์มาตรงนี้เห็นไหมเราจะเห็นว่าเวลาขึ้นไปเกินสุด over สุดแล้วมันจะลงมาพักอยู่แถวเนี้ยจะมีแนวเห็นไหมครับมันก็เหมือนตีแนวรับแนวต้านข้างบน แต่เรามาตีในเส้นนี้3ระดับ ต่ำกว่าเส้นนี้นี่คือว่าถือว่า volume ในตลาดนี้น้อยมากงั้นไม่ว่าจะไปอยู่ทิศทางใดมันจะเดินทางขึ้นหรือลงหรือออกข้างอ่ะมันจะไม่ไปไหน มันจะตอแตะตอแตะ วนไปวนมาละแวกราคาตรงนั้นไม่ไปไหนเลย เพราะมันไม่มีแรงเห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้ามันข้ามตรงนี้ขึ้นมาได้เดินทางมา มันก็จะมาอยู่ในละแวกนี้ volume ตรงนี้เป็น volume กลางๆที่เกิดความสมดุลของตลาด ราคาอยู่ทิศทางไหนก็จะรักษาทิศทางนั้นไว้ได้ ก็คือเช่น ถ้ายังเป็นทิศทางขึ้นก็ยังขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆ มันจะไปของมันได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าลงมันก็ยังลงต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่ เมื่อเกิดตรงนี้ครับ selling climax หรือ buying นะครับ ขึ้นมาสูงสุดละ ขึ้นมาสูงสุดแล้วเริ่มหดสั้น นั่นแสดงว่าตลาดเริ่มไม่ยอมรับราคาที่ณตรงนี้แล้ว ตรงนั้นสมมติถ้าเป็น selling climax ตรงนี้ แล้วหดสั้นก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น2แบบก็คืออะไร พักนะครับ ก็จะพักออกข้าง แล้วค่อยเดินทางในตัวใหม่ต่อไปในทิศทางเดิม กับ เปลี่ยนทิศทางเลยจากลงเป็นขึ้นหรือขึ้นเป็นลงเลย ต้องมีสัญญาณตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในตรงนี้ตำแหน่งแรกนี้ มันจะรักษาทิศทางของมันไปได้เรื่อยๆงั้นนะ พอมันถึง selling climax หรือขึ้นไป buying ขึ้นไปสูงสุดแท่งสูงสุด high สุดอยู่ที่ในโชว์ที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ไปเช็คสถานะพวกนี้ว่ามีสัญญาณ divergence ไหม มีทิศทางที่กลับตัวไหม มันจะครบ loop ขึ้นไหม ถ้าคุณรู้เรื่องทฤษฎีคลื่น นะถ้าไม่รู้ก็มี2อย่างก็คือพักกับเปลี่ยนทิศทางแนวโน้มเลยแค่นั้นเอง ทีนี้ตรงนี้เราเล่นฝั่งข้างล่างใช่ไหมเตรียม buy ขึ้นไป เมื่อที่วิ่งขึ้นมามันต้องทำ selling climax ก็คือตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้มันยังไม่ดีดขึ้นไปอย่างที่บอก มันก็จะพักเดี๋ยวมันจะลงอีกนะครับ มันก็พอจะลงต่อไปมันก็จะวิ่งแรงขึ้นมาชนแถวนี้อีก พอชนแถวนี้เสร็จตอนที่กลับลงไปแล้วมันดีดขึ้นแรงเลย นั่นคือจบแล้ว ตรงนี้ก็จะวิ่งขึ้นมาพร้อมกับระยะนะครับ ทีนี้เราก็จะรอให้มันย่อเพื่อที่กลับตัวตรงนี้เมื่อไหร่ ตัดขึ้นตรงนี้เมื่อไหร่ เราก็จะเริ่มเข้านะครับ เข้าอะไร เข้า buy นะครับ ตรงนี้ CCI มันจะวิ่งขึ้นก่อนนะครับ สังเกต เวลาอยู่ข้างบนก่อนจะลง CCI จะวิ่งลงก่อน จะเป็นตัวเตือนเราก่อนตัวแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดการใดที่จะกลับขึ้น เท่านี้เองครับ เราก็จะสามารถอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ ลองไป ปรับทัศนคติในการมองตลาดนะครับ แล้วก็ปรับนิสัยของเราในการเล่น รอให้ได้ครับ ในจุดที่เราจะต้องรอนะครับ เห็นก่อนแล้วถึงจะเข้าไปเล่นนะครับ สัญญาณ ยังไม่เกิดเราไปออกอาการไปก่อน นั่นคือคุณเชื่อสมองคิด ไม่ได้เชื่อสิ่งที่ตาเห็นนะครับ งั้นตาเห็นแล้วคุณมีทฤษฎีมาคิดที่ถูกต้อง มันถึงจะสำเร็จครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ